เดี๋ยวถ้าพี่กรณ์กับก้อยกลับไปเนี่ย ผมจะให้ทนายไปจัดการเรื่องการโอนที่ให้นะครับ จะได้โอนที่เป็นชื่อพี่กรณ์
นี่คุณเฮ็ดขนาดเนี่ยเพื่ออีหยัง คุณนี่ใส่บุญคุณล่างก้อยไว้เห็นบ่
เอ้าอิด โตคือบอกกับคุณติ่นเพิ่นจังสั้น
ผมไม่ได้อยากล้างก้อยไว้หรอกนะครับ ผมแค่อยากทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ตอนที่ขอให้ก้อยมาทำงานที่โรงงานผม ว่าจะช่วยเรื่องที่ดินนะครับ แล้วตอนนี้ก้อยต้องมาลาออกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ผมก็เลยอยากจะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าโฉนดยังอยู่กับเสี่ยเชษฐ์ ผมกลัวว่าเขาจะมาวุ่นวายอีกครับ
ป๊าดนาตินนี่คิดรอบคอบทุกอย่างเลย
ใช่ ใครได้เป็นแฟนนะ โชคดีตายเลย
แต่บ่เป็นคนแถวนี้แน่นอน
คุณ แต่เงินตั้งสามล้านอ่ะฉันว่ามันมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะ
ผมไม่ได้จะให้คุณฟรีๆซะหน่อย ยังไงคุณก็ต้องกลับมาทำงานกับผมเพื่อใช้หนี้ที่โรงงานอยู่แล้ว ส่วนเรื่องเงินค่าไถ่ที่เนี่ย ถ้ามีค่อยให้คืนนะครับ ผมไม่กำหนดระยะเวลาแล้วก็ไม่คิดดอก
คุณติน ป้า ขอบคุณคุณตินหลายๆด้วยจ้ะ
คุณป้าครับ
ขอบคุณอีหลีจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
ป้าบ่คิดเลยว่า สิมีมือนี้อีหลี มือที่โฉนดที่ดินเนี่ยกลับมาอยู่ในมือของพวกเฮาอีกเทื่อนึง ต่อไปนี่ ถึงสิเกิดอีหยังขึ้นกับแม่แม่ก็บ่ย้านแล้วล่ะลูก พออย่างหน่อย แม่ก็ได้มีที่อยู่ที่กินให้กับลูกและก็หลานของแม่แล้ว ป้าขอบคุณคุณติ่นอีกเทื่อนะจ๊ะ ป้าขอให้ความดีที่คุณติ่นเฮ็ดในมือนี่ ส่งผลให้คุณติ่นของป้า เจอแต่เรื่องดีๆรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยจ้ะ ป้าเชื่อว่า สักมือหนึ่ง คุณติ่นต้องกำจัดคนซัวๆออกจากโรงงานไปได้อย่างแน่นอน ขอบคุณด้วยจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
ฟ้าจะเห็นไม่เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิดอยากทวงถาม ในใจของเราย่อมรู้ สิ่งใดที่เราได้ทำดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อาจมีบางคนเคยถามทำดีไปเพื่ออะไร แต่ใครจะว่ายังไง ก็แล้วแต่ใจของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้ สุดท้ายก็เหมือนเป็นเงา เงาของใครของมัน จะก้าวต่อไป บนถนนสายความดี ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่ฝัน บอกใจให้มันคง สื่อตรงเหมือนดวงตะวัน สักวัน ต้องได้ดี